สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกของ
มาเลเซีย
มาเลเซีย
เนื้อทรงเนื้อสัตว์ก็ไม่ใส่
กล้ากินไหมเนี่ย <laughs> เอาไงดีวะ
เอาก็ค่อยๆ แตะก่อนครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณน้ำพลกลางก่อน
มันกำลังมาครับ
เอาละเด้อ มาเบิ่งเอาเด้อผัวไผ
เอา ตื่นแล้ว
หาน้ำแล้ว หาน้ำแล้ว
ผู้ใด
เอ๊ะ
เอ๊ะ
ขี่ตามด่ากันบีบแตร
เผ็ด เผ็ด เผ็ด
ไอ้นี่แหม มันเอาใส่จานถาดเนาะ วันนี้จะมากินมาม่ามาเลเซีย มาม่าปีศาจ เห็นแต่มันกินไปกินมา ปากก็มันโดนผึ้งต่อยนะแม่งกลัว น้ำลาย โอ้ น้ำตาออก
แต่รสชาติมันเป็นแบบไหน
มันก็ออกเหมือนมาม่ารสชาติของพวกเกาหลีอะที่มีอะ แต่มันเผ็ดกว่าแค่นั้นแหละ
มันก็ต้องมาใส่ผัก ใส่เนื้อสัตว์ ใส่ชีสเข้าไปอีกสักหน่อยนึงอย่างเงี้ย มันก็จะได้
มันซาอยู่นี่ไง
นะ บ่กล้ากินเลยล่ะกูน่ะ
นิดนึง เห็นเขากิน เส้นหนึ่ง เส้นหนึ่ง
เส้นหนึ่ง เส้นหนึ่ง เส้นหนึ่ง
บ่
มันเราจะไม่ได้ถูกเขา อะไรนะ เขาเรียกอะไร
พอแล้ว พอแล้ว ไม่ไหว